8 ความรู้เกี่ยวกับการโดนแบนใน Brookhaven การแบนต่อไปนี้ที่ผมจะพูดนะท่านผู้ชมจะเกี่ยวกับระบบการแบนใน Brookhaven นะซึ่งจะไม่เกี่ยวกับการแบนตัวละครอะไรทั้งสิ้นเลยนะท่านผู้ชมไม่เกี่ยวกับการแบน ID Roblox ไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้น เป็นระบบการแบนใน Brookhaven นะเฉพาะการเล่นใน map ประมาณนั้นโอเคใครมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับการแบนใน map นี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะเดี๋ยวผมจะไปอ่านคอมเมนต์ดู เผื่อมีเทคนิคการแบนอะไรแบบแปลกๆไงก่อนจะคอมเมนต์นั้นก็ฝากกดไลค์ได้ไหมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องแรกกันเลยก่อนอื่นผมขอวาร์ปไปบ้านก่อนเรื่องแรกนะท่านผู้ชมก็คือการแบนออกจากบ้านนะท่านผู้ชมอันนี้ซึ่งเป็นเทคนิคขั้นพื้นฐานที่ผู้เล่นหลายๆคนรู้แล้วนะท่านผู้ชมส่วนมากเลยผู้เล่นใหม่อาจจะยังไม่รู้เว้ย อันนี้แบบสมมุติว่าเบคอนออกมาแบบว่ามายืนในบ้านผมใช่ไหมอันนี้ผมจะสอนแบบง่ายๆเลยนะก็คือ เราคลิกไปตรงที่ตัวละครคนนั้นเลยนะท่านผู้ชมตอนนี้ลิ้นจะพันกันแล้วเว้นครับเพราะว่าผมจะแบนเบคอนผมก็คลิกไปเบคอนผมจะแบนตัวเองก็คลิกตัวเองไม่ใช่นะแบนตัวเองไม่มีคลิกไปตรงที่เบคอนปั๊บเห็นไหมมันก็จะขึ้นเมนูอะไรต่างๆนะท่านผู้ชมแบบมันก็จะมีเมนูอันนี้นะท่านผู้ชมสังเกตอันแดงๆมันจะเขียนว่าแบน house ใช่ไหม ถ้าเป็นภาษาไทยมันจะเขียนว่าน่าจะแบนบ้านอะไรแบนออกจากบ้านอะไรประมาณนั้น และอันยกมือสีเขียวเครื่องหมายเยี่ยมนี่ก็คือปลดแบนนะท่านผู้ชม ปลดแบนออกจากบ้านอะไรประมาณนั้น ถ้าผมจะแบนเบคอนออกจากบ้านแบบไม่ชอบใครเงี้ยแบบมาเข้าบ้านเราแล้วก็กดไปได้ทุกคนเลยนะใครที่เข้ามาในบ้านของเรานะ บ้านของเราก็จะเป็นป้ายชื่อแบบนี้ใช่ไหมอันนี้ผมจะบอกไว้ก่อนเผื่อแบบจะไปแบนออกจากบ้านคนอื่นมันไม่ได้นะคลิกไปตรงที่ตัวละครปั๊บ กดแบน แบนออกจากบ้านปิ๊ชแล้วเบคอนก็จะโดนแบนเรียบร้อย ผู้เล่นโดนแบนออกจากบ้านเรียบร้อยเบคอนก็จะหายไปแล้วเบคอนก็จะมาเบคอนก็จะเข้าบ้านเราไม่ได้เห็นไหมกระโดดเข้ายังไงก็เข้าไม่ได้ถึงจะใช้ถุงนอนก็เข้าไม่ได้นะท่านผู้ชมดูดิกระโดดยังไงก็เข้าไม่ได้ก็จะประมาณนี้นะสำหรับแรกเทคนิคการแบนนะท่านผู้ชมผมบังคับ2ตัวมันก็จะดูแปลกๆเลยนะมุมกล้องบางทีหน้าจอผมเล่นเบคอนในมือถือเป็นครับ <laughs> เรื่องต่อมานะท่านผู้ชมก็คือการแบนของออกจากบ้านนะเว้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตปลดแบนเบคอนกัน สมมติว่าเบคอนมาวางอะไรไม่รู้อยู่บ้านผมมาวางอัศจรรย์มาวาง ไฟอะไรนี่มาวางเฮ้ยเดี๋ยวทำไมผมวางอะไรว่ามันอยู่นอกถนนเลยเนี่ยมาวางของอะไรแบบเนี้ย เราสามารถแบนของแบบอะไรแบบนี้ได้นะท่านผู้ชมแบบ อันนี้ระบบการแบนผมจะพูดถึงแบบว่าเขาไม่ได้อยู่ในบ้านเราเราก็สามารถแบนเขาได้นะ ของมันจะออกเลยเราคลิกไปตรงที่ตัวละครคนที่มาแบนของเรา ในเดี๋ยวผมจะพูดนอกเรื่องแป๊บนึงในกรณีที่เราแบบไม่รู้ว่าใครมาแบนเรา
ในกรณีที่ไม่รู้ว่าใครมาวางของก็ให้ไปสุ่มหาคนเอา
ไปสุ่มเอาก็ได้ท่านผู้ชมคลิกไปตรงที่ตัวละคร นี่แต่เราต้องสปอนบ้านก่อนนะเมนูแบน house unban นี่มันค่อยจะขึ้นมานะท่านผู้ชมเห็นไหมเรากดแบนไปปั๊บ ของที่เบคอนวางเห็นไหมมันก็จะออกไป แต่ทำไมมันออกไปชิ้นเดียววะ อ๋อพูดง่ายๆมันออกไปชิ้นเดียวก็คือของที่เบคอนวางอีกส่วนนี้มันจะอยู่บนถนนเหรอมันก็เลยไม่โดนแบนเงี้ยเบคอนแกไปแอบเสาทำไมฉันบังคับยากเหลือเกินบังคับเบคอนมาหาฉันสิ หน้ามันนี่เบคอน เบคอนวางของใหม่แล้วเดี๋ยวผมจะกดแบนตัวเบคอนปั๊บปั๊บของมันก็จะออกเห็นไหมมันออกอันเมื่อกี้มันวางในถนนเหรอไหนบอกว่าของในกล่อง prop มันวางในถนนไม่ได้ไงผมงงมากแนวไหนวะเนี่ยเอาเบคอนแกวางอะไรอีกเนี่ยโอ้ my god เอาเบคอนแกยังไม่หยุดวางอีกเหรอฉันนี่เลยวางเองนี่ วางให้หมดนะ วางบ้าน Toner nine ประท้วง Toner nine โอ้โห ดูดิเห็นไหมกดแบนปั๊บ แบนเห็นไหมของหายเห็นไหมก็ถือว่าเป็นระบบที่ดีเหมือนกันนะที่แรกผมก็ไม่รู้เลยผมเพิ่งมารู้ไม่นานมาก โอ้ไม่เบคอนแกสร้างบ้านละเหล่านี้ต่อมานะท่านผู้ชมถึงเราจะโดนแบนเราก็เข้ามาในเขตบ้านคนอื่นได้นะท่านผู้ชม นี่ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะ โอ้ไม่ตอนนี้เบคอนได้แบนฉันแล้วโอ้ไม่ก็ฉันไปหาเบคอนไม่ได้เลยตอนนี้ เนี่ยผมโดนเบคอนแบนอยู่นู่นนะท่านผู้ชมผมจะพาเข้าไปในพื้นที่นะซึ่งมันไม่ใช่แบบในพื้นที่ที่แบบในบ้านนะมันจะเป็นข้างบนเว้ยมีสูตรเข้าข้างบนนะท่านผู้ชมอันนี้ผมเคยพาทำไปแล้วก่อนอื่นผมจะพามานี่ก่อนมาแบบมาเอาโดรนนะท่านผู้ชมบินไปหาบ้านเบคอนได้แบบง่ายได้แล้วจะขึ้นไปข้างบนได้นะ แต่ผมไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่าได้แหละได้แหละผมเคยทำอยู่ใช่ไหมเบคอนนี่ไงมาขึ้นโดรนอันนี้ท่านผู้ชมนี่เราสามารถขี่ได้นะเว้ยอันนี้เห็นไหม กระโดดใส่มาเลยท่านผู้ชมนี่มันจะมีคำว่าจัมก็คือปุ่มกระโดดถ้าเรากดตัวเราก็จะกระโดดลงเลยนี่ไม่แนะนำให้กดนะอย่าเพิ่งกดไปถึงแบบรัศมีบ้านเบคอนก่อนเราค่อยแบบกดนะเราสามารถบังคับซ้ายขวาได้นะ แล้วก็ถอยหลังได้มันจะหันหน้ามา แต่เราไม่สามารถเดินหน้าได้โดรนมันจะทำงานเองมันจะเดินหน้าเองเห็นไหมเราจะเข้าไปในอาณาเขตเบคอนแล้วท่านผู้ชมถ้าเราถึงแบบการะยะเรากดจัมไปเลยนะ กดจัมปั๊บ นี่เห็นไหมเราจะมาในพื้นที่นี้ได้นะท่านผู้ชม แต่เบคอนมองมาเห็นเรามันจะเห็นเป็นแบบไหนวะนี่เห็นไหมเหมือนเราลอยได้เลยนะดูดิ แต่เราก็ไม่เข้าไปข้างในไม่ได้นะท่านผู้ชมที่แรกผมนึกว่าไอ้แดงๆนี่มันจะทะลุ map ไปเลยที่ไหนได้มันมีอยู่แค่นี้นะเห็นไหมเดี๋ยวเราจะแบบ อยู่ในอาณาเขตเบคอนแบนเราโอ้ my god ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกดีเหมือนกันแล้วก็จะกระโดดลงมาหาเบคอนแล้วเราก็จะให้เบคอนปลดแบนเราขอบคุณมากนายที่ปลดแบนเราคนอะไรคุยกับตัวเองวะ <laughs> หัวข้อต่อมานะท่านผู้ชมเกี่ยวกับการแบนแบบว่าถ้าแบบเขาเรียกอะไรวะเจ้าของบ้านสมมติว่าเบคอนแบนเราใช่ไหมสมมติต้องให้เบคอนแบนเลยสมมติว่าเบคอนแบนเรานี่ถ้าเกิดว่าเบคอนออกเกมเข้าใหม่แล้วมาเจอเรานี่มันจะถูกปลดแบนไปโดยอัตโนมัติเลยนะท่านผู้ชมตอนนี้ผมโดนเบคอนแบนเลยแล้วผมก็จะ warp มาหาเบคอนเพื่อเป็นการสมจริงผมจะออกจากเกมไปเลยแล้วกัน ผมออกจาก ID เบคอนไปแล้ว ออกไปแล้วเห็นไหมเบคอนออกไปแล้วเดี๋ยวรอเบคอนเข้าเกมมาอีกรอบนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าจะโดนปลดแบนหรือเปล่าให้เบคอนมา spawn จุดเดิมเลยนะเอาช้าจังวะเน็ตไม่ดี รอเบคอนแป๊บนึงเดี๋ยวเบคอนก็จะ warp มาแล้วพวกแกนี่เบคอนมาแล้วเบคอนจะ spawn บ้านเราเนี่ยดูไหมจะโดนปลดแบนไหม เห็นไหม บ้านมันก็จะโดนปลดแบนไปโดยปริยายเลยนะท่านผู้ชมก็คือถือว่าเป็นอะไรที่ ผมโคตรชอบเหมือนกันแต่โอกาสน้อยนะที่เราจะไปสุ่มเจอคนที่ซ้ำกันนะผู้ชม <laughs> ใช่ไหมถ้าไม่ใช่เพื่อนเราใช่ไหมมันก็แบบโอกาสน้อยที่จะมาเจอกันนะ อันนี้ก็ถือว่าอันนี้เหมือนกันแหละ มีโอกาสน้อยแต่ถ้าเจอคือคนเดิมก็ดีนะอย่างต่อมานะท่านผู้ชมคนโดนแบนสามารถเข้าไปอยู่ในบ้านได้ถ้าทำสิ่งนี้อันนี้ผมจะมาบอก ก็คือสมมุติว่าเบคอนแบนผมอีกโอ้โหเบคอนแบนฉันทั้งวันทั้งคืนเลยนะแบน เบคอนแบนฉันอีกแล้วหรอเนี่ย สมมติว่าเราใครก็ได้นะแบบจับพวกรถเข็นหรืออะไรเราสามารถเข้าไปอยู่ในบ้านได้แต่ไม่สามารถแบบขยับได้ สมมติว่าเบคอนจะเอาผมเข้าไปในบ้านเนี้ยใช่ไหม จะใช้พวกรถเข็นอะไรก็ได้นะท่านผู้ชมที่มันอยู่ ในกระเป๋าเราใช่ไหม เห็นว่าเบคอนจะมาเข็นผมเห็นไหม นี่เห็นไหมเข็นผมเข้าบ้านเอาไม่ได้แล้วเหรอ ปกติมันจะได้นะ ข้อนี้ถือว่า ไม่ได้เหรอเอาแต่ก่อนมันได้นะเดี๋ยวผมขออุ้มดิเอาอุ้มไม่ได้เหรอ กี่คอ เอาแต่ก่อนมันเข้าได้ไม่ใช่เหรอ นี่ไง เข้าได้ เมื่อกี้มันรถมันเข็นไม่เข้าเฉยเห็นไหมขนาดเราโดนแบนอยู่เรายังแบบเข้าบ้านเบคอนได้ ถ้าเกิดว่าเบคอนปล่อยเราเราก็เด้งออกมาเหมือนเดิมไหนลองเอารถลากดิเนี่ยรถลากกันเนี่ยเอาเข้าไม่ได้แต่ถ้าอุ้มได้เฉยเอา ไหนลองอุ้มไปแบบนี้ได้ปะเอ้าที่อุ้มได้เฉยท่านผู้ชมว่ะถ้าเรากระโดดออกเราจะเด้งออกมาปั๊บเห็นไหมมันเดิม ว่ะถือว่าเป็นสูตรที่ดีนะ แต่ผมไม่รู้ว่าถ้าคนอื่นนอกจากเจ้าของบ้านมาเข็นเราเข้าบ้านหลังนี้มันจะได้หรือเปล่าทำไมมันไม่ได้วะทดสอบดูไม่ได้เฉยโอ้ my god เรื่องต่อมานะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวยังไม่ปลดแบนแล้วกันก็คือ ถ้าสมมติว่าเจ้าของบ้านเขาแบบเจ้าของบ้านลบบ้านเนี่ยเราจะสามารถแบบโดนปลดแบนได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวฉันจะให้เบคอนลบบ้านในเบคอนลบบ้านไปซะ เบคอนลบบ้านเรียบร้อยเห็นไหม แล้วก็เบคอนเบื่อบ้านหลังเมื่อกี้จะสร้างบ้านใหม่อะไรเงี้ย เราก็จะโดนแบบปลดแบนได้เลยนะ นี่เบคอนสร้างบ้านใหม่แล้ว นี่เห็นไหม ถ้าเจ้าของบ้านลบบ้านใหม่ spawn ใหม่เราก็จะโดนปลดแบนโดยอัตโนมัติเลยนะท่านผู้ชมอันนี้ก็ถือว่า เป็นอะไรที่ดีเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะที่ทำให้เราสามารถจะไปปล้นบ้านเจ้าของบ้านแบบ ตามรอบที่สองได้อะไรประมาณนั้นถือว่าเป็นอะไรที่ น่าตื่นตาตื่นใจแต่ถ้าเราโดนแบนรอบสองนี่อะไรก็แล้วแต่นะก็โดนกันเอา <laughs> เรื่องต่อมานะท่านผู้ชมว่าในเรื่องของเซิร์ฟ VIP 100 Robux ต่อเดือนใช่ไหมของแบบ Brookhaven ในเจ้าของเซิร์ฟนะเว้ย สามารถโดนแบนได้เหมือนกันนะเว้ยเนี่ยอันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟ V นะเซิร์ฟ V แบบผมสามารถปรับอะไรได้เห็นไหมเนี่ยแบบเนี้ยมันจะเป็นเซิร์ฟ VIP เห็นไหมผมอยู่เซิร์ฟ VIP นะ ตอนนี้เบคอนแบบสมมติว่าผมอยู่ในบ้านเบคอนใช่ไหมอันนี้ผมก็ได้ทำตัวอย่างแล้วแหละอันนี้ผมแค่จะมาเล่าให้ฟัง เนี่ยผมจะแบน เห็นไหม โดนแบนได้เป็นกับในเซิร์ฟส่วนตัวนะเว้ย มันยังโดนแบนได้เหรอวะผมก็งงอยู่แต่ก็ แต่ผู้พัฒนาก็จะทำนะท่านผู้ชมนะ โอ้ไม่ฉันโดนแบนในเซิร์ฟส่วนตัวหรอเนี่ยเบคอนใจดีปลดแบนแล้วทีเรียบร้อยเบคอนปลดแบนแล้วแหละ เรื่องต่อมาการกดแบนนอกบ้านนะแต่มันจะใกล้เคียงกับข้อที่บอกว่ากดแบนของในกล่องเพราะอันนี้ผมจะแยกข้อมานะแบบกดแบนนอกบ้านเงี้ย เดี๋ยวผมจะเอาเป็นบ้านผมเลยแล้วกันมันจะได้มีภาพตัวอย่างให้ดู เอาเบคอนเกมมาวางของใส่บ้านฉันทำไมล่ะเนี่ยแต่เรื่องของการแบบปลดแบนนอกบ้านก็มีแต่จะแบนเกี่ยวกับ ของในกล่อง prop ที่มาวางนะเฮ้ยไม่แบนนอกบ้านเขาอยู่นอกบ้านเราเราก็แบนได้ พูดง่ายๆเขาอยู่ตรงไหนของ map เราก็แบนได้เลยตัวว่าเบคอนกำลังวิ่งไปนู่นเราก็ตามไปแบนที่นู่นก็ได้นะ ผู้ชมสังเกตดูดีนะของในกล่อง prop ที่อยู่หน้าบ้านผมตรงนั้นเห็นไหมแล้วกดแบนไปผมให้เบคอนไปวางของใหม่แล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เห็นกดแบนปั๊บเห็นไหมอยู่ไกลบ้านมันก็แบนได้แบน and ban house ปั๊บเห็นไหม ของในกล่อง prop มันก็ลบเอ้าแต่ทำไมไอชิ้นนี้ไม่ลบชิ้นนี้มันติดถนนสงสัยมันไม่ลบ ถ้าชิ้นไหนมันอยู่ในบ้านเรามันก็จะลบอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าว่าทำไมผมงงว่าทำไมของมันไม่ลบเฉยอาจจะได้เบคอนลบเองก็ได้ เอามันแค่ล้ำมาล้ำออกถนนมันก็ไม่ลบอ่ะไหนเอาใหม่ดิอ่ะชิ้นนี้ก็ล้ำออกจากถนนนะ แล้วฉันก็จะโอ้โหแบนไม่ได้เป็นกำลึกเกินไปไหนดูดิเบคอนออกมานี่ดีแบนไม่ได้ แบนปั๊บเอ้ามันก็ลบอยู่นี่หว่าอะไรวะเนี่ย แต่แบนนอกบ้านนะได้แต่แบนของในกล่อง prop นะท่านผู้ชมอันนี้ผมอธิบายอีกรอบที่ผมพูดไปมันถึง8ข้อหรือเปล่าว่ามัน7ไม่ใช่เหรอ หรือ8ไว้ตอนผมเปิดคลิปอ่ะ8ขอให้เป็นความคิดเห็นของคนดูแล้วกัน <laughs> ถึง8ไม่รู้ถึง7หรือเปล่าเนี่ย ไปแล้วท่านผู้ชมมาเราปิดคลิปกับเบคอนแล้วมาท่านผู้ชมที่ก็ขอจบคลิปนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากไลค์แชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายสำหรับเรื่องความรู้ในการแบนนะเทคนิคต่างๆผมจะมาบอกให้ฟังประมาณนี้แหละเกี่ยวกับการแบน ใน Brookhaven เท่านั้นนะไม่เกี่ยวกับการแบน Roblox อะไร ID อะไรไม่เกี่ยวโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายจะไปโอเคไปแล้วไปแล้วเบคอนโดนแบนแล้วเบคอนไปเลยครับผมบ๊ายบายไปแล้วไปแล้ว